สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห ตุงรีบไปไหนเนี่ยตัวตุง
เติมน้ำมัน
<laughs> โอ้ยหอดไอ้นั่นจะเลื่อนเหรอ แล่นกลับมาคืนฮะ เติมน้ำมันก่อน น้องน้ำเขียวน้ำมันหมดครับ อย่างด่วนๆเลยครับนี่จะห้าโมงแล้ว
ครับ
นี่แหละเติมปั๊มนี่แหละ ลิตรละสามสิบบาทซ้ำกันเหรอวะ ซ้ำกันวะ
จากแล้วมันเคยเบิ่ง
เออเหรอ เติมน้ำมันมาเคยเบิ่ง
บ่เคยเบิ่งราคานะ เอาลงไป บอกเขาว่าเอา
เอาเลย
สองแกลลอนพอ แกลลอนละห้าร้อยสองแกลลอนพอ
บีเจ็ดสองแกลลอนครับ
สองแกลลอน
แกลลอนละห้าร้อย
ห้าร้อย
แกลลอนละห้าร้อยเด้อ เติมน้ำมันกันครับ ฮะ อู้อันนี้ใครเติมเนี่ย
อืม
ใครเติมเนี่ย
อ๋อมันเป็นหัวรวมครับ
เอาหัวรวมบ่
ใช่
อ๋อผมว่าจะมีคนเติมขนาดนี้ด้วยโอ้โห
ถ้าเติมขนาดนี้ โอ้โหกี่ล้านน่ะ
ก็ดูดิ
ต้องใช้รถอะไรมาขนผมถามก่อน
เออก็นั่นเลย ก็ดูอ่ะ แล้วผมก็ยังงงเนาะ
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันครับผม
ครับเดี๋ยวน้ำมาให้นะครับ
ครับผมมีน้ำด้วยป่ะ
ครับ
โอ้โหดีจังเลย
น้ำสามขวด น้ำสามขวดครับ
ผมครับ อ่าครับผมบาย
ครับ
โอ้เจอน้ำฟรีนะเว้ย โอ้
นี่อย่าง
เอียง
นี่อย่างแค่เตะ
เขาลากเก้าอี้
อ๋อฮะ ก็จะชนหลัก
ซอยว่างไป
เดี๋ยวแซมถ่ายยายไม่ครบไปเลยเนี่ย
ครับครับ
ไปกลับไป พักผ่อน
ฮะ
กลับไปพักผ่อน
กลับไปพักผ่อนอยู่ป่า
ไปเอาสแกมเบิลมาขับดีกว่า
ต้อง ฮะ
เอาสแกมเบิล
วิบากอะ
ไอ้พวกไอ้นั่นก็ว่าเห็นมันเป็นปีอะไรนี่สติกเกอร์อะ
เออ
บอแมนร้านมันเจ๊งหรอ
<laughs> นี่ก็ว่าอยู่
ลองโทรไปถามมันว่าไอ้สติกเกอร์ร้านมันเจ๊งหรือยัง
อืมยังไม่ได้เลยเนาะ
ถ้ามันเจ๊งเออ เคยทักเคยถามมันบ่
ยัง
เออตอนแรกนี่ก็ถามมันนะ
เออเราทำตอนแรกนี่แหละ
เออว่าสติกเกอร์อะเมื่อไหร่ได้มัน
อืม
เป็นปีแล้วตัดตัดที่ไหน
อืม
ร้านไหนบอกเบอร์มาเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะโทรไปถามมันเองจริงไหมตัดจริงไหม
เออ เออ
ช่างว่า
<laughs> วิบากตึงหัวร้อนเลยครับ
ร้อนนะ
สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้เลย
ไอ้นั่นก็รับประกันก็ไม่เห็นจะทำหาอะไรเลย ได้นะ มันหกล้อเขารอฮะ
ฮะ
หกล้อรอมั้ง
รอดแล้วเนาะ ต้องเหยียบเลยเลย หมดคามือเลยครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้มีหลุมแล้วกันเนี่ยเนาะ โอ้ โอ้
อ๋อถึงรอรอคันเดียว
หึ
มาคันเดียว
เหรอ
อ๋อมันขึ้นมาแบบนี้มั้งมันก็เลย
อ๋อ
น้ำมันยังไม่หมดถังเหรอ
ไป คันอื่นยังไม่มากเหรอ
น่าจะไปกัน
โอ้มีมรอเล็ก <laughs> หมดทางนี่นะ โอ้กำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กันพี่กัน
มาถอยไป โอ้ เหมือนกีตาร์
เสียนี่ครับ น้ำมันหมดเลยครับ เอ้ยทำไง
ตูดเชิดเลยวะ
ขับจนตูดเชิด ให้แซมไปใส่ยกไป
อือฮึ
เฮ้ย
โอ้มีล้อเล็กทำอะไรแบบนี้ <laughs> ท่าสวยเหรอ โอ้กำเลยเสี่ยมิ้ม <laughs>
ท่าสวยท่าสวย
อ๋อมัน มันนั่น
ฮะ
มันเอียงไปฝั่งนึง
เออมันเอียง แล้วมันเลยขีด
เดี๋ยวแซมขึ้นไปเติมเลย
ฮะ
แซมไปเติมเลย
แล้วมันเลยขีด
เฮ้ยมาทางนี้วะ
หึ
โอ้โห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 
เลยถัง
ซื้อมาสองครับ
โอ้ย
พ่อวะเนี่ย
ว่ามันไม่ถึง
หึ
ว่ามันมันมัน
ถึงอยู่
ถึง แซมต้องแยกนะ
แยกแล้วอุ้ยนี่ดิน้ำมันก็มีอยู่เด้ล่ะ
มันมีอยู่กับเบิ้ง
อ๋อ
รถเนี่ยสิล่ะ
เออเนาะ มันดูอยู่ทางโน้นเนาะ <laughs>
ยืนเติมแบบไหนล่ะ
ทางตีบิสดากำลังจะขึ้นมาบอกอ้าวไอ้หกล้อไปไหนหมดอ่ะ
มันหมดเขาก็อยู่นี่เนาะเขาก็นี่กับบ้านหมดเลย อ๋อปิดหูวะ
อ๋อ แล้วมีแล้วคุณคุณนี่กลับบ้านเลยบ่
ฮะ
อ๋อเขายังไม่มา
มันหมดแล้วเขาจะอยู่ทำไมเนาะ
แล้วถ้าเราเก็บเต็มเต็มถังไว้ไว้ในดีแบบ
บ่ดีหรอ
เป็นไง
นักรถ
<laughs> มันหนักรถ
เนี่ยน้ำมันเหลือขนาดนี้มันยังไม่ขาดอยู่ เดี๋ยวให้แซมขึ้นไปแยก อันโยนไปเลย
โอ้สวยสวย
อันนี้รู้ไหมว่าเหยียบมาเท่าไหร่
อ่า
มีสุดคันเร่งเลยอ่ะเหยียบมาเนี่ย
<laughs> เพิ่งจะเหยียบมาเหาะไอ้มองบ่อขยะนี่แหละแงด
เหยียบแบบในในปลาเนี่ยนะ
อืม ให้หัวฝ่าวมากนะ อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม
ใกล้จะเปิดแล้ว
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไปแยกกัน
โอ้เสียปวดเอวเลยวะ ยกน้ำมันทานี่ไหม